มันย่าหมามันรอเข้ามาก่อน
คนนั้นแหละ เอาแต่ตัวมากับเอกสาร
แต่จริงๆแล้วเราค้นพบว่า เราไม่ได้มีการแพร่ระบาด แต่เราควบคุมผู้ที่มาจากต่างประเทศนะครับจากประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยอยู่แล้วตรวจสอบเจอรักษาหายกลับบ้าน แล้วก็กักตัวอยู่ 14 วัน ก็เป็นไปตามขั้นตอนเหมือนเช่นกับ ควอรันทีนของส่วนกลางที่เขาทำอยู่ที่มาจากต่างประเทศมาลงตัวอุณหภูมิต่าง นั้นถือว่าวันนี้อยากจะให้มั่นใจว่ามาเที่ยวเชียงรายไม่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดอยู่ในการควบคุมของทีมงานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงรายทั้งสิ้น นะครับเพราะฉะนั้นในช่วง งานที่จะเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายไม่ว่า เชียงรายดอกไม้อาเซียนหรือเชียงรายดอกไม้บาน ดอกไม้งามซึ่งจัดทุกปีเนี่ยปีนี้ท่านมาเที่ยวได้ตามปกติ เขาดาวก็ยังมีการจัดขึ้นตามปกติเพียงแต่ว่าส่วนกลางก็กำหนดว่า ให้ยึดถือ6ข้อมาตรการของส่วนกลางซึ่งทำกันทั่วประเทศนะครับการสวมแมสการเว้นระยะห่างการล้างมือทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสการหลีกเลี่ยงอยู่ที่แออัดนะครับรวมทั้งใช้แอปพลิเคชันของไทยชนะ6ข้อนี้เป็นมาตรฐานทั่วประเทศนะครับรวมทั้งอาจจะลดจำนวนผู้คนเพื่อลดการแออัดบ้าง 50% ที่วางไว้ ยังทำกิจกรรมทุกอย่างได้ตามปกติ ครับ
จริงๆต้องบอกว่าตอนนี้จังหวัดเชียงรายเราถือว่าปลอดภัยจากการแพร่เชื้อโควิดในพื้นที่นะครับ เพราะว่าจำนวนผู้ป่วยที่มีการรายงานในแต่ละวันของเชียงรายเนี่ยอย่าง เมื่อวานเรามีรายงานเพิ่ม2ราย วันนี้ไม่มีรายงานนะครับ เพราะฉะนั้นยอด 59 รายเนี่ยจริงๆก็เป็นกลุ่มที่อยู่ในระบบของ local state quarantine ของจังหวัด นะครับ ไม่ใช่การติดเชื้อที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงราย แต่นี้อย่างที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้กล่าวไปก็คือว่า คนไข้รายที่ไม่ได้อยู่ในระบบ state quarantine ซึ่งพบในกรณีลักลอบเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติเนี่ย เคสแรก ๆ ที่เราพบเนี่ยเราสอบสวนสืบสวนติดตามผู้ใกล้ชิดเนี่ยผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำเนี่ยครบนะครับครบไปตั้งแต่เมื่อวานและไม่มีพบการติดเชื้อบวกที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะนั้นก็ยืนยันว่าในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายเราเนี่ยไม่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดในพื้นที่ครับ ยอดที่กักตัวเมื่อวาน 220 กว่ารายนะครับ 28 ราย 228 ราย แล้วก็วันนี้นี่ ต้องดูว่าหน้าด่านเนี่ยจะมีการเข้ามาอีกหรือไม่ เพราะว่าต้องเช็ควันต่อวันครับ เนื่องจากว่าต้องนำเรียนว่าการนำเข้ามาของคนไทยจากฝั่งเมียนมาตอนนี้เนี่ยจะมีขั้นตอนเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนิน คดีการลักลอบของทางฝั่งเมียนมาอยู่นะครับ เพราะนั้นก็จะใช้เวลาในขั้นตอนนี้เพิ่มเติม ถ้าเข้ามาไม่ทันในวันศุกร์นี้ก็อาจจะต้องเข้ามาในช่วงวันจันทร์ วันทำการถัดไปนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเท่าที่เราตรวจสอบตอนนี้ คนไทยที่ติดค้างอยู่ที่นู่นที่แจ้งความประสงค์ไว้เนี่ยน่าจะไม่เกิน 50 คน นะครับ แต่ในระบบของ local state quarantine ของเชียงรายตอนนี้เนี่ย เรามีจำนวนห้องที่รองรับได้ถึง 500 ห้อง ก็ใช้อยู่ประมาณแค่ 228 ห้องอย่างที่ว่าก็ยังพอที่จะรับได้ครับ ครับก็จริงๆในฐานะที่ เขาเป็นคนไทยนะครับ ผมยืนยันว่าเราอยากให้คนไทยทุกคนเนี่ยที่อยู่ในเมียนมาตอนนี้ซึ่งมีการระบาดอย่างรุนแรงของโควิดระลอก 2 ที่พม่าเนี่ยก็ได้มีโอกาสกลับมานะครับกลับมาเพื่อปลอดภัยจากการติดเชื้อโควิด หรือถ้าติดเชื้อโควิดที่นั่นก็กลับมาเพื่อรับการรักษาดูแล ไม่ให้มีการกระจายของเชื้อออกไป เพราะนั้นอยากจะให้เข้ามาในช่องทางที่ทางรัฐจัดให้ นะครับ ซึ่งจะมีกระบวนการเพิ่มเติมเล็กน้อย แต่ว่าจะได้รับการดูแลตั้งแต่แรก แล้วก็จะไม่มีการไปแพร่ระบาดให้กับครอบครัวให้กับสังคมคนใกล้ชิดนะก็ฝากนะครับว่าขอให้ กลับกันเข้ามาในช่องทางที่ถูกต้องครับ